สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ FC ครับ
มื้อนี้ก็สิมาตามถอดรหัสลาว4ตัวพุ่น
นี่
งวดที่ผ่านมาเป็นไดเอาบ่
มัน
ลาวทุก4ตัว
คือหกตัวนี้ มันก็เพิ่นสิว่ามันหลายแต่ว่าเราก็จับมาไว้ให้อยู่ แล้วก็ สี่ตัวนี่ถ้าเพิ่นจับเองเพิ่นก็สิว่ามันน้อย น้อยแต่ว่าบ่เข้าเพิ่นก็บ่อยากจับอยากเบิ่งเดะ
4ตัวมันสิจับง่ายแม่นบ่
แล้วบัดนี้ เดี๋ยวนี้กำลังปรับกำลังจุนหาอยู่ว่า ต้องให้สี่ตัวนี่มันเข้าให้ได้
มันจะซื้อง่ายเนาะ 4ตัว
ครับก็เลยเฮ็ดสี่ตัวแล้วก็ คอยวางลองเบิ่งคอยจับลองเบิ่งอยู่นี่ครับมันก็เข้าทีละตัวทีละตัวอยู่ก็บ่ค่อยนั่นมันบ่ได้เงินเข้าทีละตัว
ต้องเข้าเป็นคู่จ้ะ
มันต้องเข้าสองตัวจั่งสิได้คู่หนึ่ง
อ่า
ครับ มาเบิ่งนำกันก็คิดว่างวดนี้ล่ะ มันสิเข้าคู่หนึ่ง
สี่ตัวสี่ตัวออกสองแม่นบ่
งวด ที่ตัวออกสองครับ
ตัวเดียวออกตัวเดียวแต่สี่ตัวออกตัวเดียว
ก็เลยคิดว่าสิแม่นงวดนี้ล่ะ ก็เลยว่า คิดว่าจุนได้พอสมควรเบิ่งมันสิแม่นบ่
ก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะบ่มีผู้ใดรู้ว่ามันจะออกตัวใด
ครับ แต่ว่าของพ่อใหญ่ลีปรับไปปรับมานี่พ่อใหญ่ลีสิ ปรับให้ตรงให้เข้าดีที่สุดล่ะคิดว่าครับ เข้าแล้วก็ต้องออกพร้อมเดะ จับมาเข้ามาเรียงกันไว้แล้วก็ให้มันออกพร้อม
หมายถึงสี่ตัวนี่ <coughs> FC เพิ่นจะว่ามันซื้อง่ายเนาะ หกตัวนี่มันจะสับสนจักหน่อยแต่ว่ามันก็ออกดี
เดี๋ยวนี้มันเข้ามาแค่ตัวเดียวตัวเดียวอยู่ก็เลยว่าโอ้ มันบ่แม่นแล้วครับแบบนี้ ก็เลยปรับใหม่ เอาปรับใหม่เลยมาให้เบิ่งคิดว่า ตัวปรับใหม่นี่ล่ะสิเข้า สิ เข้าแล้วก็ออกพร้อม
รถก็หลาย
คือกับเพิ่นไปใน
เสียงรถก็หลายหลายอยากเสียงรบกวนถ่ายคลิปว่านั่นปานใด
ว่า คอแห้งคอแห้ง
ต้องว่าเสียงรถออกๆเข้าๆเสียงขาดๆเขินๆเนาะค่ะ บ้านอยู่ใกล้ถนนรถหลายค่ะ ชุด4ตัว FC ก็สิว่ามันซื้อง่ายเนาะ หกตัวมันอยาก สับสนเนาะ แดงใส่แดงเหลืองอันน้ำเงินใส่น้ำเงินน่ะเขาเจ้าก็บ่ค่อยเข้าใจอันชุดหกตัวแต่ว่ามันก็ออกดีอยู่เดะเมื่อวานนี่ก็เข้าตรงตัว12อยู่ หกตัวเพิ่นช่วงนี้กำลังมาสองงวดซ้อนแล้ว
ให้เรียนตัวจับไว้ให้ล่ะครับจั่งนั้น
สองงวดซ้อนแล้วหกตัวเพิ่นแต่ว่านี่สี่ตัวนี่เพิ่นว่ามันมาเทื่อละตัวเพิ่นว่า
จั่งง่าย
สิเฮ็ดให้มัน แน่นอนซุงวด
ส่วนมาก ถ้าเป็นสองตัวบนสิรู้ได้จั่งใดสองตัวบนก็สิแม่น ซุมวางไว้สามตัวครับถ้าวางไว้สามตัวถ้ามันเข้าสองตัว ก็แสดงว่าจะอาจสิแม่นสองตัวบนอยู่นั่นล่ะอันที่เป็นคู่เป็นคู่ไว้นี่คือสิแม่นสองตัวล่างหลายกว่าครับ
ค่ะ มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดมาแบบจั่งใดสิให้มันออกสองตัวบ่ แต่เก่ามันออกแต่ละตัวสี่ตัวมาหนึ่ง มื้อนี้เพิ่นว่าสิให้มันมาสองบ่มันสิไปบ่มา จั่ง FC จั่งถ้าเบิ่งว่ามันสิแม่นคือ เพิ่นเว้าบ่
ของพ่อใหญ่ลีค้นหาตลอดเด้อครับเด้อ
สิแม่นคือเพิ่นเว้าบ่เพิ่นว่ามันมาตัวเดียวเป็นมื้อนี้เพิ่นสิให้มันมาเข้าสิให้ออกสองตัวมันสี่ตัวออกสองเนาะมันจั่งสิได้เงินเพิ่นว่า คันออกตัวเดียวมันก็บ่ได้เงินแล้วเขาเจ้าบ่เอาไปวิ่งเด้ ของอาจารย์อื่นเขาคือมักแต่วิ่งนั่นวิ่งนี่
แม่น เฮ็ดเลขวิ่งก็เฮ็ดได้อยู่แฮ่งบ่อยากเฮ็ด
โอ้ อันนั้นแต่นั้นเขาเจ้าคือมักเลขวิ่ง วิ่งตัวเดียวเนาะมันซื้อเลขวิ่งตัวเดียวมันอันนั้น มันได้เงินน้อยเพิ่นบ่มักซื้อวิ่งตัวเดียว มื้อนี้มีตัวใดแหน่ได้ไปโชว์ให้ FC
อยากวิ่งคันอยากวิ่งบ่ยาก
<laughs>
เลขวิ่งมันแฮ่งหาง่ายกว่าเลขแนวอื่นอีกเดะ
เสียงรถมันคือคัก ผู้บาปแต่เสียงรถบิดจำเลย
หาเลขตัวเดียวมันหาง่ายอยู่แต่ว่าอั่นหาเลขอันสองตัวให้มันออกนำกันได้มันยากอยู่เดะ
ค่ะ สี่ตัวออกสองเพิ่นว่ามื้อนี้เพิ่นว่าสิมันออกสอง ซุเที่ยมันมาแต่ละตัวเพิ่นว่ามื้อนี้เพิ่น นั่นคักแล้วเพิ่นว่า มีตัวใดแหน่มื้อนี้โชว์เบิ่งดู
เอาเบิ่งของวันพุธที่5ครับ มื้ออื่นนี่ล่ะครับพุธที่5มื้อนี้คือถ่ายทอดอยู่วันที่4ครับ
ลาวชุดสี่ตัว4680จับคู่46กับ80เด้อค่ะจับสองคู่แค่นั้น
ครับที่จริงเอามาเรียงกันไว้เนี่ยเพื่อว่าเพิ่นสิจับแตกต่างเราที่จริงได้แค่2คู่เท่านี้เองครับ
เลขบ่หลายตัวเนาะค่ะสองคู่ซื้อง่ายๆ ถ้า FC อยาก ตัดเอาอยู่ในสี่ตัวนั่นก็วิ่นเอาในหั้นค่ะ อันนี้เพิ่น จับให้แค่สองคู่น้อยๆค่ะนะ มื้อนี้เพิ่นว่าสี่ตัวสิมาสองเพิ่นว่ามื้อ สุเที่ยมันมาตัวเดียวมื้อนี้เพิ่นสิให้มันมาสอง
ครับแคปไว้จักหน่อยเด้อครับเด้อ
ค่ะ นี่ นะ ค่ะ เพิ่นว่ามื้อนี้ให้มาสองเพิ่นว่าสุเที่ยมาตัวเดียวมื้อนี้สิให้มันออกสองมา สี่ตัวออกสองตัวเพิ่นว่ามื้อนี้ ค่ะมันสิคือคำเว้าบ่จั่งถ้าเบิ่งมื้ออื่น แน่นอนบ่ <laughs> เพราะว่าสี่ตัวเนี่ยมันซื้อง่ายเนาะ จับคู่ก็สองคู่หนึ่งบ่หลายเดะซื้อง่าย
พ่อใหญ่ลีสิหาปลาคอนสิหาเลขน้อยๆตัวให้ครับ ให้เหลียวเห็นหม้องมันเลย ถ้าว่าปลาคอนนี่ต้องเหลียวเห็นหม้องมันโลดเดะ
เลขบ่หลายตัวเลขน้อยๆตัวค่ะซื้อง่ายๆค่ะ มันบ่หลายตัวลงทุนก็สิบ่ได้ลงทุนหลายดอกจับคู่ก็สองคู่ สี่ตัว ออกสองตัวเพิ่นว่าเลขเพิ่น
ของพ่อใหญ่ลีนี่สิเริ่มวางเลขดีๆไว้ให้เบิดเลยบัดนี้
ค่ะ เพิ่นว่าสิให้มันออกสองตัวภายในสี่
ผู้ลางคนนี่โอ๊ยผู้เฒ่าอั่นหาจำเลขอันนั้นอันนี้มาเขียนซื่อๆบ่อันนั้นดอกอันบ่มีหัวเฮ็ดเลขได้ดอกมันบ่แม่นเดะอันนั้นบ่แม่นพ่อใหญ่ลี <laughs>
บ่ได้นั่นเด้
บ่ได้เอาไปเอาเลียนแบบผู้ใดเด้อครับเด้อ
บ่ได้เขียนง่ายๆซะสิอัน ซะสิเฮ็ดได้เนาะ ถอดรหัสได้ซะว่าสิออกมาเป็นโต บ่แม่นว่าสิไปจับหม้องใดมาติ
คุมถอดอยู่นี่ล่ะนำกันนี่ล่ะครับแม่ตุ๋ยเพิ่นแฮ่งบ่ศึกษานำ
คิดว่ามันง่ายๆติบ่ง่ายเดะ
เพิ่นว่าเพิ่น ปวดหัว
เพิ่นปวดหัวเพิ่นล่ะ
ปวดหัวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่ได้นำได้ดอกข้อยว่า
หมอตัดถ่ายคลิปนี่ตัดต่ออันนั้นอันนี้มันก็นั่นล่ะ
ที่จริงก็อยากให้ ยายตุ๋ยนี่เลาเป็นคนเฮ็ดกับเลขก็อยากให้ บอกให้เฮ็ดเรื่องเลขช่วยกันนำแหน่แบ่งเบากันมา มันก็มีเลขหลายอันก็ อยากแบ่งให้ ศึกษาอันนี้เป็นจั่งซี้จั่งซี้จั่งซี้ล่ะเพิ่นสิได้ศึกษาช่วยมันก็บ่เอา
บ่ค่อยมีเวลาต้องเฮ็ดอันนี้ก็คัก มื้อใดมีเลขลาวนั่นหมดมื้อหมดวัน
แนวมันเทิงตัดผมเทิงซ่อมนั่นซ่อมนี่เทิงไอ้ เฮ็ดสวนผักเทิงมาเฮ็ดเลขให้มันก็ บ่มีผู้เฮ็ดช่วยเนาะก็ผู้เดียว
แต่มันเฮ็ด YouTube นี่มันก็ จักของผู้ใดไปถ่ายหั้นถ่ายนี่บ่มีเวลาคำนวณเนาะ ห่าลางเที่ยถ่ายคลิปมาเต็มอยู่ต้องเอามา ตัดต่อมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
ยังบ่มีแค่นี้เดะยังบวกลบคูณหารลงไปฮอดล้างถ้วยล้างจานอยู่โอ๊ย โตคือเฮ็ดได้
หาเงินเนาะ
โตคือเฮ็ดได้อย่างเดียวเราคือเฮ็ดหลายอย่างแท้
ทำมาหากินช่วยกันตั่ว ถ่าย YouTube ถ่ายนี่ก็ถือว่าได้ มีอั่นรายได้ไวอยู่เดะล่ะก็ถือว่า สำเร็จไวอยู่ คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้เงินเนาะคันเฮ็ดก็ได้เงิน
บางที
ได้เท่าใดก็ดี
ลางเที่ยเฮ็ดแต่เลขนี่มันก็ปวดหัวอยู่เดะ
ได้เท่าใดก็ดีว่าแต่เป็นเงินเนาะค่ะ
มันก็เลยได้หลบนำเทิงหลบนำคนนำ
พอได้ มา พอได้มาช่วยกันนะ
จั่งซี้ลูกค้ามาใช้บริการเนี่ยผู้ลางคน
ได้น้อยได้หลาย
ก็ปฏิเสธไปมันคือจั่งเราบ่อยากได้เงินเขาบ่แม่นเดะอยากได้อยู่แต่ว่าเวลามัน
สรุปเลขอีกจักเทื่อเด้อก่อนสิจบคลิป
แบ่งกันบ่ได้ บางทีเราก็ต้องช่วยกัน
ค่ำแล้วสรุปเลขสิได้ฟ้าวไปอั่น
ครับเป็นวันพุธที่5เนาะครับเนาะมื้ออื่นนี่ล่ะ
ค่ะ
เบิ่ง4ตัวของพ่อใหญ่ลีไว้
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเลขบ่หลายตัวนะ
ลองใส่จัก5บาทเบิ่งเด้อครับเด้อผัดสิว่าเสียดายนำพ่อใหญ่ลีเด้
จับคู่กับ4680เนาะเลขน้อยๆเลขบ่หลายเลขน้อยที่สุดแล้วนี่ภายในที่เห็นมา <laughs> ค่ะ
ครับ ผัดสิว่าเสียดายนำพ่อใหญ่ลีเด้
ค่ะ อ๋อให้โชคๆมั่นๆกับ
เลขสูตรของผู้อื่นคือหลายตัวเลขถอดรหัสพ่อใหญ่ลีคือน้อยๆตัวมันคือจั่งออกผัดสิว่าเดะ
ให้โชคๆมั่นๆกับถอดรหัสลาวพอลี่ชุดสี่ตัวเพิ่นว่าสี่ตัวสิให้ออกสองตัว
เห็นใจผู้เพิ่นลงทุนก็เลยอยากเฮ็ดเลขน้อยๆตัวให้
ออก ตัวเดียวเพิ่นว่ามันบ่ได้เงินต้องออกสองจั่งสิได้ มื้อนี้เพิ่นว่ามันออกแท้ล่ะเพิ่นว่าเพราะว่าเพิ่นสิอั่น พยายามให้มันออกสอง ตัว ไปตลอดตลอดอยู่เพิ่นว่าเพิ่นกำลังวิเคราะห์ พิจารณาเบิ่งอันนั้นอันนี้เพิ่นบ่ยอมแพ้เพิ่นว่า อยากให้ FC อั่นมีโชคมีลาภนำเนาะเพิ่นก็สิ มีกำลังใจซื้อเด้ลงทุนไปน่ะ ลงไปแล้วบ่มีโชคมีลาภจักเที่ยเพิ่นก็สิขี้คร้านเด้ผู้ใดก็ได้ คันถูก2บาท3บาทก็ดีใจเด้ เลขเนาะ มี
ครับขอให้โชคๆมั่นๆ
FC
ในการลงทุนกับเลขน้อยๆตัวของพ่อใหญ่ลีนะครับเด้อ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ